สวัสดีครับวันนี้มาถึงคิวของเกม FreeFire นะครับหลังจากที่มีเพื่อนๆนะครับขอกันมานะผมก็จัดให้นะครับอันนี้จะเป็น FreeFire ธรรมดานะครับถ้า FreeFire Max เนี่ยสามารถติดตามได้ในคลิปรวมเกมนะครับของ poco x4 gt นะครับตอนนี้กำลังทำอยู่โอเคครับเข้าเกมเลย อันนี้เป็นรหัสของผมเองนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วเดี๋ยวเราจะอัดหน้าจอไปด้วยเลยนะครับ การตั้งค่าเนี่ยผมอัดหน้าจอนะ ปึ๊บ เอา เกมเด้งเหรอ เฮ้ยเกมเด้งเดี๋ยวเราจัดหน้าจอไปด้วยนะครับ ก็กดอัดได้เลย ครับผมการตั้งค่านะครับที่ผมจะตั้งนะการตั้งค่านะจะตั้งเป็นสูงสุดทั้งหมดเลยนะครับผมตรงนี้นี่ตามนี้เลยนะตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับแต่ผมอาจจะเล่นไม่เก่งนะครับผมตรงนี้นะครับแพ็กเกจอะไรก็โหลดครบหมดแล้วนะนี่อันนี้ก็คือลื่นไหลเลยนะเนี่ยปืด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 อะนะครับก็จริงๆ FreeFire เป็นเกมที่ไม่ได้กินสเปคนะครับผมสามารถเล่นได้นะครับแต่ว่า FreeFire Max เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆรอไปดูในคลิปรวมเกมของ poco x4 gt นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับเตรียมไปดูในคลิปที่รวมเกมหลายๆเกมนะครับของ poco x4 gt นะครับผมเล่นเป็น 4-4 แล้วกันนะคือเดี๋ยวเล่นให้ดู2โหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเล่น 4-4 ก่อนละกันนะครับเป็นจัดอันดับนะ ตัวนี้แหละเล่นเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคเจอห้องแล้วผมไม่ได้เล่นนานนะครับอัปเดตมาถึงตรงไหนแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวลองเล่นดูเราต้องซื้อปืนนะผมขอเอาเป็นปืนนี้แล้วกัน โอเค นี่นะครับ อัดหน้าจอไปด้วยนะเล่นไปด้วยนะครับลื่นๆ เฮ้ยมันวิ่งเร็วจัง โอเคมา เมื่อกี้เผลอนิดหน่อย อุ้ยเข้าหัว เฮ้ยมานี่ได้ไง เฮ้ยดาวเฉย โอเคครับผมอาจจะเล่นไม่เก่งนะไม่เป็นไร รอ น่าจะแพ้นะครับตานี้ ไม่น่ารอด ย่อยยับเลย เพราะว่าเกมไม่ได้กินสเปคนะครับผม สามารถเล่นได้นะครับแบบลื่นๆเลย นะครับใครจะเอาไปแคสเกมนะครับ สามารถ ทำได้แน่นอนนะครับไม่มีปัญหากวนใจนะครับ แมปนี้ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ น่าจะเป็นแมปใหม่นะครับ โอเคตรงนี้มันมีคนนะ อุ้ย ต้องฮิวก่อนนะครับ เอ้า จะตาย อุ้ย ตายเฉยเลย <laughs> อันนี้เรายิงระยะไกลไม่ได้นะครับ เราต้องรอจังหวะชาร์จ อยู่ไหนอะอยู่นู่นเหรอ อยู่สูงมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้า ดาวเฉยเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ โอเค วิ โอ้โห เกือบตาย คืออะไรกันนี่ โอเคครับ น่าจะไม่รอดนะ โอเคนะครับ เมื่อกี้เราชนะได้ไงไม่รู้ มาดูกันนะว่าผม จะตายโง่หรือเปล่า เอ้า ถึงกับต้องนอน โอเค เราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ เจ็บหนัก เฮ้ย มาไงเนี่ย โอเคครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องแล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมไม่มี อะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีตาล่า ไม่มีอะไรเลย ผมขอลงตรงนู้นแล้วกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เรากางร่มแล้วนะ เราใกล้จะถึงพื้นแล้วนะครับ ผมขอเก็บปืนกันเลย เอาตรงนี้กันนะครับ โห คนเยอะ โอ้โห ไม่ถนัดเล่นปืนนี้ อ๋อ แล้วกดมาตี้4เหรอ นี่ผมเพิ่งรู้ เฮ้ย ไปดิ วิ่งก่อน ไม่ถนัดอ่ะ คือ ฮึบ ฮึบ ว่าน่าจะไม่รอดหรือเปล่า โอ้โห ล่วง ตาย โอเค นะครับ น่าจะได้เล่นแค่นี้นะครับ ก็คือผมสรุปให้เลยนะครับ คือมันลื่นนะครับ ไม่กระตุกนะครับ นี่ คือมันไม่กระตุกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Free Fire ไม่ได้กินสเปคอะไรมากขนาดนั้นนะครับ สามารถเล่นได้นะครับ ถ้าใครอยากติดตามเรื่องของ Free Fire Max นะครับ สามารถติดตามได้ในคลิปรวมเกมของ poco x4 gt นะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากได้มือถือรุ่นนี้นะครับ แปะลิงก์ร้านของ Official ไว้ให้นะครับ เป็นร้านทางการของ Poco เลยนะครับ สามารถเก็บปลายทางได้นะครับ หรือจะผ่อนอะไรยังไงก็ได้นะครับ สามารถทักไปสอบถามร้านได้เลยนะครับผม นี่สีที่ผมได้มานะครับ เป็นสีฟ้านะครับผม แล้วก็จะเรืองแสงแบบนี้นะครับ สีเหลืองฟึบฟึบฟึบอย่างนี้นะครับ โอเค ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วครับ